สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะกระแสของ Yamaha Grand Filano ซึ่งในภาพบรรยากาศของงานนี้นะคะ เป็นการยืนยันได้เลยค่ะว่า Yamaha Grand Filano นั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวจังหวัดขอนแก่น ส่วนช่วงที่ สอง ของรายการนั้น Yamaha Fazzio Hybrid นั้นผนึกกำลังร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งทาง Yamaha Fazzio Hybrid เข้าร่วมการสนับสนุนซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงไฮไลท์ของรายการนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเกาะติดกระแสของ Yamaha Grand Filano ซึ่งจะเป็นภาพบรรยากาศในงาน Yamaha The Unique Fashion Avenue สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในงานครั้งนี้ชาวขอนแก่นให้การตอบรับความนิยมให้กับ Yamaha Grand Filano อย่างล้นหลาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตามดิฉันไปเลยค่ะ มากันเลยค่ะกับภาพบรรยากาศในงานแกรนด์ฟิลาโนซึ่งจัดเต็มกับกระแสการตอบรับของชาวขอนแก่น ในงาน Yamaha The Unique Fashion Avenue สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น ทางรายการได้ทำการประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้ แม่ Yamaha Grand Filano นั้นได้รับการตอบรับจากคนไทยเป็นอย่างดี ซึ่งภายในงานนะคะเต็มไปด้วยกิจกรรมความบันเทิงสุดสร้างสรรค์ มีทั้งเกมสนุกสนานพร้อมกับไอศครีมรสแกรนด์ฟิลาโนแม้จะหาทานแบบนี้ได้นะคะ ต้องงานนี้งานเดียวเท่านั้น และยังมีกิจกรรม ดี ไอ วาย พวงกุญแจสุด Exclusive ในแบบฉบับที่เป็นของตัวเอง และยังมีมุมถ่ายภาพเช็คอิน ใครถ่ายภาพเช็คอินกันแล้วก็ไปรับกระเป๋าพรีเมียมที่มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้น โดยนอกจากนี้นะคะ ยังมีการจัดแสดงรถจักรยานยนต์ Yamaha Grand Filano Hybrid และยังมีรถ automatic สุดฮิตครบรุ่น มาจัดแสดงในงานนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ใกล้ชิดกันอย่างเต็มอิ่ม กรี๊ดกราดกันไปเลยทีเดียว และภายในงานนะคะ ทางบริษัทไทย yamaha ก็ยังมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษ และสิทธิประโยชน์อีกมากมายสำหรับผู้ที่ออกรถในงาน Yamaha The Unique Fashion Avenue สองพันยี่สิบห้า ที่ขอนแก่นนั้น สร้างกระแสความนิยมและทำยอดขายได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า คัน และภายในงานยังเต็มอิ่มกับบรรยากาศความสนุก พร้อมทั้งศิลปินขวัญใจ Gen Z กับวง Polycat ซึ่งมามอบความสุขและความมันภายในงานวันนั้น แหมแหมแหมกับยอดขาย หนึ่งร้อยสิบเก้า คันนั้น ซึ่งปิดท้ายกิจกรรมอย่างชาวแกรนได้อย่างสมชื่อคอนเซปต์ของงานในวันนั้นจริงๆ และยังมีกิจกรรมที่จัดเต็มไปด้วยความแกรนครั้งต่อไป ขอเชิญชาวจังหวัดอุดรธานีเตรียมตัวไปร่วมแกนกันต่อที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าพลาดความมันความแกรนแบบนี้นะคะ และทั้งนี้ชาวอุดรจะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตสุดมันกับวง Pearl Peach ถือว่าทางแบรนด์ yamaha ได้จัดเสิร์ฟความมันความแกรนให้กับชาวอุดรกันแล้ว ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี ถึงเวลาชาวแกรนอุดรไปร่วมแกนออนกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของกิจกรรมนี้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Yamaha Society Thailand ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ ส่วนช่วงที่สองของรายการนั้น เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับงานแถลงข่าวของ Yamaha Fazzio Hybrid เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ